เดี๋ยวกูจะกระโดดไปทางซ้าย
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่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 
ดาวเฮียมี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยไอ้วิตัด
พี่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 อย่าอย่าอย่าเพื่อนกันเพื่อนกัน friend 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 friend
เฮ้ย
พี่พี่ friend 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 friend
โอ้โห
friend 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 no don't do that don't do that to me มาดิเหี้ยมาดิสัตว์ครั้งแรกกูจะเป็นแชมป์ให้ได้ ชิวชิวแบบนี้ชิว ชิวแบบนี้ชิวชิวแบบนี้ชิว ชิวชิวไอ้เหี้ยลงไปชั้นหนึ่งอ้าว ไอ้เหี้ยกูสายืมด้านบนตั้งนาน
ไอพี่ตกแล้ว
ยังไม่ตกยังไม่ตกยังอยู่แต่ตกมาชั้นลึกเลยล่ะ คัดออกแค่แปะรีบตกไปดิเหี้ยมึงเป็นสะพานให้อ้าว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหรอ
ยังหล่นไปชั้นเลย ชั้นเหลืองแล้วชั้นเหลืองแล้วชั้นเหลืองแล้ว ฮ่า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 ดุกดิกดุกดิกดุกไอ้เหี้ยชั้นเกือบสุดท้ายนี่หว่า โอ้ยเหี้ยกูอยู่ชั้นเกือบสุดท้าย
เฮ้ยเหี้ย
อยู่กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่กูแข็งมากกูเหนียวมากไอ้เหี้ย กูเป็นถุงยางบอย มาไอ้เหี้ย ลงมาไอ้มอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอย่าลกอย่าลกอย่าลก โมมาก
ที่ไหนโดน
โมมากเกิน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 
เฮ้ยรออยู่รออยู่ได้
โมมากเกินโม เก็บกากไอ้ Radiant Fall Guy เส้นทางสู่ Radiant ของฉันอะ เริ่มต้นขึ้นแล้วผู้เล่นสาย Casual ผู้เล่นสาย Casual ถนัดนักเกมแบบนี้ เฮ้ยอย่าดันดิไปดีอะไรกัน โห มุมนี้ยากว่ะ ยังหรอกนะ กูน่ะไม่ยอมแพ้ตรงนี้หรอก เฮ้ย
ใครวะ
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยที่สอง
มากูที่สองกูที่สองไม่
กูที่สี่
ชิวใครยังเหลือใครวะ เอ้ยเดินเอ้ยเดินเอ้ยโอ้แล้วแม่ไม่ตกให้หน่อยวะ
ไม่ตก
ไม่ตกให้หน่อยวะ
ไอ้เหี้ย
แล้วไงเฮียดูหลักคณิตศาสตร์ทั้งหมดของกูกูรู้อันไหนตกอันไหนไม่ตกอ้า โอ้ย ยังอยู่มัน reset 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 ได้ เฮ้ยดันเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยควายเอ้ย
ดันกันเลยเอาโง่ เออไปเลยไปเลยมึงเก่งก็ดันไปดิเฮียดันไปเลยนี่ดันไปเลยนี่ดันไปเลย เดินไปเลยเนี่ยเดินไปเลยเฮียเดินไปเลยเก่งพี่อ่ะดันเดินไปดิเฮียเดินไปเฮียเฮ้ยนู่นนู่นเดินไปอุ้ยทางนู้นทางนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินไปโง่เอ้ยดี ตายดิกูตายดิตายดิตายดิตายขวาขวาขวาหนไปขวาหนไปขวาไปขวาไปไปขวา ขวาแล้ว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 อย่าดันผมอย่าดัน กูจำทางได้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  กูจำทางได้กูจำทางได้กันได้คนละทีคนละทีเข้าแล้ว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  ไอ้ เหี้ยไอ้พี่มึงตอแหลกู มึงใจหายตอนจบคนแรก คนเธอมงกุฎมีได้คนเดียวเว้ย กูเอง กูจะมาโม้แม่เอาละกูเรียนรู้เทคนิคมาแล้วล่ะนะ ไป1 2 3 4 5เจอกันข้างล่างไอ้เหี้ย1 2เจอกันข้างล่างไอ้โง่ เอาละเดี๋ยวเวลาสนุกของกูแล้ว
ไอ้นี่ใครไอรอนเมียตัดหน้าแม่ง
เสียใจด้วยนะแต่กูอยู่ชั้นล่างสุดแล้ว <laughs> กูหล่นลงมาแล้ว เยเรียเรดาเซ กูจะใช้แรงเท้าไอ้เฮียนี่มันเป็นใครถึงจะมาเดินตัดหน้ากูไอ้สองให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะ ไอ้พวกโง่ที่ยืนอยู่ชั้นบนพวกชนชั้นสูงไม่รู้ซะว่าชั้นล่างมันสบายแค่ไหน โอ้แย่แล้วกูตกไปชั้น
เอาคิดว่า
อ้าวไข่ลุย ไม่จับวะเหี้ยจับไงวะจับไงวะ หน่อยแน่
ไอ้พี่ต่อไปนี่
ยังหรอกเลย คนที่จะตกก็คือมึงต่างหากแล้วกูจะเป็นเจ้าแห่งสนามด้านล่างเฮ้ยมึงนี่ตกกันมาได้ปะ5/10เลยไอ้เหี้ยเฮ้ย พี่ชายทำอะไร ทำอะไร อย่า เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อย่าไม่รอ มาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย แดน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  เหี้ยเกมกอกไอ้เหี้ยมันได้มงกุฎไปแล้วอันนึงเหี้ยมันเอาไปโมแม่ได้แล้ว เฮ้ยสคริปต์ไปดูไอ้สัตว์ไม่สนหรอกเว้ยจะมงกุฎไปโมแม่ จะบอกแม่ว่าแม่กูส่งมาเล่นแต่กูไม่เล่น Fall Guys จะได้ที่หนึ่ง รอก่อนใจเย็นเล่นเฮียนี่ใจเย็นเย็นต้องใจเย็น เฮียยากว่ะยากว่ะ
มาแล้วเรามาแล้วเรา
ยากไหนวะ
เฮ้ยยากว่ะยากว่ะ
ยากตรงไหนวะโอ้
ยากว่ะอันตรายมาก
ไอ้เหี้ย
อันตรายมาก
ต้องโง่เอง
อันตรายมาก อันตรายมากไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยากว่ะยากว่ะยากว่ะผู้เล่นสาย Casual ไม่ถูกใจผู้เล่นสาย Casual ไม่ถูกใจทำไมยากจังได้แล้ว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 
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผู้เล่นสาย Casual พกดวงมาเสมอไอ้เหี้ย
เราไม่ผ่านแล้วเราไม่ผ่านแล้วเรา
ผู้เล่นสาย Casual พกดวงมากับ แพ้แล้ว ไม่มงกุฎปวดแม่แล้ว
Uh-oh, retard alert! Retard alert, class!
อย่าอย่าอย่า
เข้า
เย้แพ้ Fall Guys ออกมา กดออกมา
เรช
ไม่ดูเพื่อนด้วยเฮีย จะไล่ report ให้หมดทุกคนเลย
มันให้เราไปลงเกมแล้วมันก็เขียนว่าตกรอบ
ไม่ใช่มันมีใต้แพลตฟอร์มจริงไม่คนแรก กูกำลังนั่งดูอยู่เลยเหี้ยแม่งลื่นลงไป ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกูคนก็ลงไปเลย รอตอนนี้มันคือความหวังแล้วมึงเหี้ยมึงเอามงกุฎ2อันมาแบ่งพวกกูซะเฮ้ยแม่งไปคนแรกเลย ร้อน โอ้ยตรงไปเลยตรงไปเลย
ตาด่าน
มาเห็นวงกลมมาวงกลมคือวงกลมคือเหยียบได้แน่นอน กูไปดูคลิปมาแล้ว
มันเชื่อได้ ลองดู ไม่ใช่มัน
อันแรกเลย
สนใจ
จริงๆวงกลมมันคือล่วงแน่นอนเว้ยอย่าไปเหยียบไอ้เหี้ย มึงไปทางที่มันดูเป็นเนี่ยดูเป็นลูกขนมอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่วงกลมมึงลองเหยียบวงกลมดิวงกลมคือตกแน่ๆเนี่ย ชิ้นไหนเลยพี่ชิ้นไหนเลย ชิ้นไหนเลยพี่ชิ้นไหนเลยพี่ร้อนเสียงดวงเอ้ยมาแล้ววะ มาดิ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 ที่หนึ่งไอ้สัตว์ ที่หนึ่งไอ้เหี้ยที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งอะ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  อ้าว ไปตกเว้ยไปตกเว้ย ที่หนึ่งอะไอ้เหี้ยที่หนึ่งอะไอ้สัตว์เอามงกุฎกูมาเอามงกุฎไอ้เหี้ยผู้เล่นสาย Casual จะเอามงกุฎ ผู้เล่นสาย Casual จะเอาที่หนึ่งไอ้เหี้ย
ยังมีน้ำใจ
ผู้เล่นสาย Casual ไม่ยอมไอ้เหี้ยผู้เล่นสาย Casual ในเกม Casual ว่าที่เหี้ยว่าที่เหี้ยกูจะเอาที่หนึ่งไอ้สัตว์มันเหี้ยที่หนึ่งที่หนึ่งของกูไอ้เหี้ย เหี้ยเล่นวอลโลยังไม่เมมขนาดเนี้ย ไอ้
ยังไม่กดเล่นอารมณ์เลย
ดิเหี้ยมาดิมาดิเหี้ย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  ที่หนึ่ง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  กูที่หนึ่งกูที่หนึ่งกูที่หนึ่ง กูที่หนึ่งว่ะไอ้เหี้ยที่หนึ่งว่ะไอ้เหี้ย ที่หนึ่งไอ้เหี้ย ชนะแล้วชนะได้ไอ้เหี้ยที่หนึ่งไอ้เหี้ย ไปเลยรอนไปเลยไปเลยไม่มีใครห้ามลงไปเลยเหี้ยมึงจะ18มงกุฎเลยเลยสัตว์ฮะมึงจะเป็นนักต้มตุ๋นเลยเหี้ยลงไปเลย
ไม่ว่าจะลาไป
กูจะเอามงกุฎกูจะเอามงกุฎไปหาแม่เหี้ย competitive no more no more casual สายสายสายมึงโดนกูตัดหน้าไอ้เหี้ยมึงโดนกูตัดหน้า ไปดิไปดิไปดิ ไม่สู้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  ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้มาดิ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  ตรงไหนดีตรงนี้ตรงนี้ safe สุด <laughs> ลงมา3ชั้นเม้มตั้งนานด้านบน อยู่ยัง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 อยู่เจอกันชั้นล่างไอ้น้อง อาจารย์เอ๋ ไอ้รอนมันไปตัดรอแล้วมึงลงไปมึงไม่เหลือที่ยืนแล้ว
ที่เราลงแล้วเหรอ
เออมันเป็นแผนของมันไอ้เหี้ย ไม่รู้มึงโดนกูตัดหน้าแล้วใครเนี่ยเฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ย
อีโดนอะไรกัน เฮ้ยใครอ่ะใครอยู่กับกูเนี่ย
ไอเฮียวีอ่ะ
ไอพีอะดิมาดิ มึงมีสิทธิ์ได้เหยียบบนพื้นที่ของกูนี่อะเขตที่ของกูเหี้ยนี่คือโฮสเทลไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยรอนแม่งเคลียร์ด้านล่างหมดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่เหลือสีม่วงให้เหยียบแล้วน
ตัดได้ไอ้เหี้ย
นนน นนนนนนนยายานนนยานนยานน
อุ้ย
นน I wanna die I wanna die I wanna die I don't wanna die I don't wanna die I don't wanna die ยังอยู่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  กูยังอยู่กูยังอยู่
ที่เราชนะอีกแล้วเหี้ยอีกแล้วเหรอ
ไม่สนุกเลย
ไม่ได้หรอก
ไม่สนุกเลยไม่สนุกเลย โอ้โอ้ skip แล้ว
นี่เป็น
skip แล้ว
เกมไอ้
skip แล้ว skip แล้ว skip แล้วโอ้คีย์บอร์ดจะพังแล้ว <laughs> คีย์บอร์ดจะพังแล้วลูกเอ๋ย